มีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหมเดี๋ยวลองโทรดู มีเบอร์หรือเปล่า
พี่ พี่ พี่จะคุยพี่จะคุยโทรศัพท์เองไหม เออไม่ พี่รอฟังรอรอรอคุยกับผมนะพี่ไม่ต้องไปคุยกับคนอื่นนะเป็นเหมือนพี่แหละ อ๋อ ถ้ามีอะไรคุยกันไหมผมพาตามก็ได้มีรถอยู่ เอาแล้วติดต่ออยู่ใจเย็น
ลงมาแล้วแต่สอบมันสั่นนะ
เพราะว่าจะโรยตัวเขาลงมาเขาหมดสติแล้ว
แขนแขนแขนนะ
ลงเลยลง
รับได้กัน
ยังไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัย เดี๋ยว เดี๋ยวถึงมือหมอซะก่อน เดี๋ยวให้ถึงมือหมอซะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถึงมือหมอซะก่อน เดี๋ยวให้ถึงมือหมอซะก่อน
เอาหมอไปวิ่งไปไปโรงพยาบาลไปตาลูกไป
โอเค ไปไปเรื่องของหมอครับไอ้หมอนะครับ
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวมาจัดการเดี๋ยว
คนไข้ไม่มีเขา
เร็วเร็ว